ใครมีกล้วยเยอะกินไม่ทันแนะนำเมนูนี้ ขนมกล้วยแป้งข้าวเหนียวดำเนื้อเหนียวนุ่มหนึบหอมอร่อย เราก็ใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุกงอมนะคะนำมาบดให้ละเอียดเสร็จแล้วก็ใส่เกลือป่นน้ำตาลทรายแป้งข้าวเหนียวขาวแป้งข้าวเหนียวดำตามลงไปค่ะก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนไม่เห็นเม็ดแป้ง เสร็จแล้วก็ใส่มะพร้าวทึนทึกแล้วก็หัวกะทิตามลงไปค่ะคนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็นำไปห่อได้เลยค่ะก็ห่อด้วยใบตองนะคะความกว้างประมาณคืบหนึ่งค่ะวางขนมใส่ลงไปนะคะแล้วก็พับซ้ายพับขวาพับหัวพับท้ายนะคะแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะก็นำไปนึ่งในน้ำเดือดนะคะเป็นเวลา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที เมื่อขนมสุกแล้วก็วางพักไว้ให้เย็นสนิทจากนี้ก็นำไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่นะคะสีสวยน่าทานแล้วก็หอมกลิ่นกล้วยมากๆค่ะรสชาติก็หวานกำลังดีนะคะยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำทานกันดูค่ะ